MeMonster
ตอนที่ 81 นาโอกิ ฮาจิมุระเดินลงบันไดไปยังสนามเบสบอลของโรงเรียนมัธยมปลายโอซาก้า โทอินพร้อมกับสมุดโน้ตในมือเขาแต่งตัวเรียบร้อยในชุดทำงาน ใส่เสื้อโค้ทสีน้ำตาลเพื่อกันลมหนาว แม้จะดูแต่งตัวดีแต่ถุงใต้ตาและผมที่ยุ่งเหยิงก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูเหนื่อยล้ามากกว่าดูดีเสียอีก เขาถอนหายใจยาวมองเห็นลมหายใจร้อนๆของตัวเองกลายเป็นไอขาวลอยออกจากปาก ช่วงก่อนเปิดเทอมใหม่แบบนี้งานของเขามักจะยุ่งสุดๆด้วยงบประมาณก้อนโตของโทอินเขาต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อสอดส่องหานักเบสบอลดาวรุ่ง วันนี้เป็นวันคัดตัวแบบเปิดเขาจำเป็นต้องมาดูด้วยตัวเองแต่จริงๆแล้วเขาแค่ต้องมาดูช่วงครึ่งหลังที่มีเกมกระชับมิตรเท่านั้น ส่วนข้อมูลร่างกายอย่างการวิ่ง 40 หลากระโดดไกลและฝึกซ้อมวิ่งต่างๆโค้ชจะเป็นคนบันทึกไว้เอง หลังจากนั้นก็จะแยกเด็กๆไปตามตำแหน่งที่ถนัด นาโอกิดินไปยืนข้างโค้ชใหญ่มองออกไปที่สนามเด็กๆกำลังวอร์มอัพก่อนจะจับทีมลงแข่งเกมกระชับมิตร มีใครเด่นๆบ้างไหม เขาถามขึ้นลอยๆ มีอยู่2-3คนเดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้ในนี้แล้ว โค้ชใหญ่ตอบพลางยื่นคลิปบอร์ดที่มีข้อมูลให้ นาโอกิก้มดูรายชื่อคร่าวๆ ก่อนจะเจอชื่อที่ถูกไฮไลท์ไว้ เรียวคาตะ จุนทานากะแล้วก็เคนทาคากิ ทำไมชื่อคุ้นๆนะ นาโอกิพึมพำแต่พอเห็นว่าเป็นตำแหน่ง pitcher เขาก็นึกหน้าไม่ออก เขาดูคะแนนของแต่ละคนแล้วก็อดประทับใจไม่ได้ ไม่ค่อยเจอ pitcher ที่ร่างกายดีขนาดนี้บ่อยๆแขนเขาเป็นยังไงบ้าง โค้ชใหญ่ทำหน้าลำบากใจนิดหน่อยแต่ก็ตอบตามตรง คุมลูกได้ดีนะครับ แต่ลูกดูแบนๆเหมือนไม่มีแรงขว้างมากพอ แล้วการตีกับการรับล่ะ นาโอกิถามต่อถ้าเด็กคนนี้เก่งทั้งสองอย่างเขาอาจจะชวนให้เปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ เดี๋ยวจะเริ่มเกมกระชับมิตรแล้ว คุณอยากดูเองไหม นาโอกิยักหน้า โค้ชใหญ่ส่งสัญญาณให้โค้ชคนอื่นๆแล้วเสียงนกหวีดก็ดังขึ้นดึงความสนใจของทุกคน ฉันที่กำลังวอร์มอัพหัวไหล่อยู่ก็รีบเดินไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆ ฉันคิดว่าตัวเองทำได้ดีในช่วงทดสอบร่างกาย แต่สิ่งที่ฉันรอคอยจริงๆคือการได้โชว์ฝีมือในเกม โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันจะมี3ทีมทีมละ12คนแข่งแบบพบกันหมดทีมละ5อินนิ่งบางคนอาจจะต้องเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดเพราะตำแหน่งซ้ำกัน แต่ไม่ต้องห่วงเราจะพิจารณาตรงนี้ตอนประเมินผลงาน โค้ชที่ดูอายุประมาณ30กลางๆไว้เคราดูฟิตมากทั้งที่อากาศแค่10องศาแต่ใส่แค่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น ถ้าเรียกชื่อใครให้มารับเสื้อกั๊กสีน้ำเงิน โค้ชอีกคนตะโกนพลางถือคลิปบอร์ด ไม่กี่นาทีต่อมาทุกคนก็ถูกแบ่งเป็น3ทีมฉันอยู่ทีมเสื้อกั๊กสีแดง ตอนที่โค้ชเรียกชื่อฉันได้ยินชื่อที่คุ้นเคยจากชีวิตก่อน เรียว คาตะเบสองและมือเปิดของฮันชินไทเกอร์ ฉันแปลกใจที่เจ้าตัวดูขี้อายไม่ได้มีออร่ามืออาชีพเลย แต่ก็เข้าใจได้เพราะตอนนี้เขายังอยู่แค่ต้น คงเป็นแค่ดาวรุ่งที่ยังไม่เปล่งประกาย เพื่อความสบายใจฉันเลยใช้ skill ระบุตัวตนกับเขา ชื่อ เรียวคาตะ อายุ 16 การประเมินพรสวรรค์ มีบวก ศักยภาพ S สถานะผู้ใช้ สมรรถภาพทางกาย มีบวก การขว้าง C ลบ การรับลูก A ความฉลาดในการเล่นเกม มีบวก สภาพจิตใจ C บวก พอเห็นสถานะของเขาฉันก็รู้สึกดีขึ้นฉันเดาไว้แล้วว่าเรียวจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในรอบคัดเลือกนี้ แต่พอเห็นว่าฉันเหนือกว่าเขาทั้งสมรรถภาพทางกายและศักยภาพ ก็ยิ่งมั่นใจ แน่นอนว่าโค้ชไม่มีทางเห็นข้อมูลพวกนี้ ฉันจึงต้องโชว์ผลงานที่ดีที่สุดในเกม โอเคทีมแดงเจอกับทีมสีน้ำเงินไปหาโค้ชประจำทีมเพื่อดูลำดับการตีและตำแหน่งของตัวเอง ฉันกำหมัดแน่น ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะได้โชว์ฝีมือให้โค้ชเห็น ไม่กี่นาทีต่อมาทีมของฉันก็รวมตัวกันที่ดักเอาท์ฉันได้ลำดับการตีเป็นคนที่สองต่อจากเด็กตัวเล็กที่ไว้ผมหน้าม้ายาว พอเดินลงสนามฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเขาจะมองเห็นลูกที่ขว้างมาหรือเปล่ากับผมที่ปิดหน้าขนาดนั้น เริ่มเกม โค้ชตะโกนพลางเป่านกหวีดทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นบรรยากาศรอบตัวก็เหมือนจะหนักอึ้งขึ้นมาทันที ฉันรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในโคลน ดูเหมือนทุกคนจะมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อคว้าตั๋วเข้าสู่โทอินอันโด่งดัง แรงกดดันนี่มัน แม้จะตกใจนิดหน่อยแต่ฉันก็ปรับตัวได้เร็ว ฉันจะไม่ยอมแพ้กับบรรยากาศแบบนี้หรอก ในเมื่อฉันต้องไล่ตามไดอิจิให้ทัน เป้าหมายของฉันมันสูงกว่าการเข้าโทอินแค่นี้ โทอินเป็นแค่ก้าวแรกบนเส้นทางสู่การเป็นนักเบสบอลอาชีพเท่านั้น ฉันจะไม่หวั่นไหว เสียงไม้ตีปะทะลูกดัง นาง ขึ้นมาดึงความสนใจของฉันเด็กผมหน้าม้ายาวตีลูกแรกได้ทันที แต่ลูกพุ่งตรงกลับไปหาพิชเชอร์ แล้วก็โดนโยนออกที่เบสหนึ่ง ตอนที่ 82 เด็กหนุ่มเดินคอตกกลับไปที่ดักเอาท์ไม่แม้แต่จะสบตากับฉันตอนเดินผ่าน หรืออย่างน้อยฉันก็คิดว่าเขาไม่สบตา จะว่าไปก็แยกไม่ออกเหมือนกัน เพราะผมหน้าม้าของหมอนั่นมันบังจนมิด ฉันก้าวขึ้นไปที่บ็อกซ์ของผู้ตี รู้สึกได้ถึงสายตานับไม่ถ้วนที่จับจ้องมา ในวินาทีนั้นเองเสียงรอบข้างก็เหมือนจะหายไปหมด ริมฝีปากฉันพลอยยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว skill ช่วงเวลาสำคัญของฉันทำงานแล้ว ร่างกายทั้งร่างเข้าสู่สภาวะโฟกัสสูงสุด โชคดีจริงๆ ลูกเบสบอลหลุดจากมือพิชเชอร์ลอยตรงมาหาฉันเหมือนภาพสโลโมชั่น ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมทำให้ฉันรู้สึกเหมือนควบคุมทุกอย่างในรัศมี 2 เมตรรอบตัวได้หมด ฉันสัมผัสได้ถึงตำแหน่งถุงมือของแคชเชอร์ มองเห็นวิถีโคจรของลูกและนับรอบการหมุนของลูกในอากาศได้ด้วยซ้ำ ข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาในหัวฉันคำนวณจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเหวี่ยงไม้ ปัง ฉันไม่ต้องมองตามลูกก็รู้ว่ามันจะไปตกตรงไหน ฉันวางไม้เบสบอลลงกับพื้นอย่างสบายๆ แล้วเริ่มวิ่งวนรอบเบสเพลิดเพลินกับสภาวะเหนือมนุษย์เมื่อครู่ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสกับ skill ช่วงเวลาสำคัญที่เพิ่มค่าสถานะทุกอย่างขึ้น2ระดับ มันเหมือนกับประสบการณ์นอกกายจริงๆ นาโอกิยืนมองเด็กหนุ่มที่เพิ่งหวดโฮมรันใหญ่ที่สุดลูกหนึ่งที่เขาเคยเห็น แม้แต่ในมาตรฐานระดับมัธยมปลายก็ยังถือว่าเหลือเชื่อ เด็กคนนั้นชื่ออะไรนะ นาโอกิถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อ้อนั่นเคนทาคากิเป็นหนึ่งในคนที่เราทำเครื่องหมายไว้ โค้ชหลักตอบพลางมองตามลูกเบสบอลที่ยังไม่ตกพื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความทึ่ง จู่ๆอะไรบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวนาโอกิ มันผ่านมากว่า 6 เดือนแล้วตั้งแต่เขาไปดูการแข่งขันคันโตที่โยโกฮาม่า และเคนก็ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย จะโทษเขาก็ไม่ได้หรอกที่จำใครไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเขาตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่ตามเด็กคนนั้น นาโอกิเดินทางทั่วประเทศแทบทั้งปี สเกาต์นักเบสบอลเป็นร้อยเป็นพันคนต่อปี แต่สิ่งที่จำได้แม่นคือข้อเสียของเด็กคนนั้น แขนขวาที่ขว้างลูกไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวอะไรนะ นาโอกิแทบจะสะดุ้ง หมอนี่เล่นเบสหนึ่งไม่ใช่หรอ เขาหันไปถามโค้ชหลัก หือเปล่านะ เขาสมัครเป็น pitcher นาโอกิเริ่มสับสนหนักไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่านี่คือคนเดียวกัน แต่พอมองดีๆ เคนก็คล้ายพ่อของเขา คริส โดยเฉพาะรูปร่างสูงกับกรามคมๆนั่น เขาส่ายหัวเบาๆ เดี๋ยวได้รู้กันหลังจากเห็นเคนขว้างลูก ความเห็นเดิมของเขาคือเคนเป็นผู้เล่นที่ดี มีข้อเสียแค่แขนขวา ถ้าแก้จุดนั้นได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะรับเข้าทีม ฉันเดินกลับมาที่โฮมเพลตแต่ไม่มีใครมารอแสดงความยินดีเลย ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะทุกคนที่นี่ต่างแข่งกันเอง แม้จะอยู่ทีมเดียวกันก็ตาม ฉันกลับไปนั่งที่ดักเอาท์ ผู้ตีสองคนถัดไปก็โดนแบตเตอรี่อีกฝั่งจัดการอย่างรวดเร็ว 3 เอาเปลี่ยน ฉันลุกขึ้นหมุนหัวไหล่เบาๆ ก่อนจะหยิบถุงมือกับหมวกเดินขึ้นบันไดไปยังสนามยิ้มพลางสวมถุงมือที่มือขวาแล้วมุ่งหน้าไปยังเนินขว้าง ขณะวอร์มอัพขว้างลูกไปมาฉันไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนในฝูงชนกำลังจ้องมองฉันตาไม่กระพริบ อะอะอะซ้าย นาโอกิถึงกับอึ้งเมื่อเห็นฉันวอร์มอัพด้วยการขว้างลูกมือซ้าย กว่าจะเรียบเรียงความคิดได้ก็ใช้เวลาสักพัก ก่อนจะหันไปถามโค้ชหลัก คุณสังเกตอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเด็กคนนั้นไหม เขาชี้มาทางฉัน โค้ชหลักดูแปลกใจนิดหน่อยแต่ก็ส่ายหัว ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะทำไมหรอ นาโอกิยกมือกดขมับแต่ก็สงบลงในที่สุดมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะสังเกตได้ง่ายๆ โดยเฉพาะถ้าเพิ่งเห็นฉันเล่นเป็นครั้งแรก เขาตีขวาแต่ขว้างซ้าย นาโอกิพูดช้าๆอ้อ โทษทีผมไม่ทันสังเกตเลย โค้ชหลักดูเขินๆแต่ก็ยังงงอยู่ดีถึงจะแปลกแต่ในสถานการณ์นี้มันสำคัญตรงไหนกัน ฉันวอร์มอัพเสร็จแล้วต้องไปที่ผู้ตีคนแรกที่ขึ้นมาสู้ นั่นคือเรียวคาตะตัวนำที่ในอนาคตจะกลายเป็นนักเบสบอลอาชีพ ฉันรู้สึกเลือดสูบฉีดอยากจะลองสู้กับเด็กคนนี้ก่อนที่เขาจะถึงจุดสูงสุด หลังจากรับสัญญาณจากแคชเชอร์ฉันพยักหน้าแล้วเริ่ม warm up ฉันปักเท้าขวาแล้วเหวี่ยงแขนซ้ายออกไปเหมือนแส้ ลูกพุ่งตรงไปยังถุงมือเหมือนมีแม่เหล็กดูด ปัง ลูกถูกตีเต็มๆกลางไม้ลอยตรงไปยัง left outfield หยุดก่อนถึง fielder เรียวที่วิ่งเร็วก็ถึงเบสหนึ่งได้อย่างง่ายดาย ฉันกัดฟันแน่นรู้สึกหงุดหงิดแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อหลังจากเสียฮิตให้เรียวผู้ตีสองคนถัดมาก็ตีโดนเหมือนกัน แต่โชคดีที่เพื่อนร่วมทีมช่วยรับลูกไว้ได้ ฉันไม่ค่อยชินกับการโดนตีบ่อยๆแบบนี้มันเริ่มกดดันขึ้นเรื่อยๆ ถ้าฉันขว้างด้วยแขนขวาได้ก็คงดี เรียวยังอยู่ที่เบสหนึ่งเด็กหนุ่มร่างตันคนหนึ่งเดินขึ้นมาที่บ็อกซ์มองฉันด้วยรอยยิ้มมุมปาก ลองดูหน่อยสิว่าจะรับลูกนี้ได้แค่ไหน ฉันคิดในใจตั้งใจขว้างลูกนี้สุดกำลัง ปัง ฉันรู้สึกใจหายวาบขณะที่มองลูกลอยข้าม left outfield แล้วข้ามรั้วออกไป บ้าเอ้ย ตอนที่ 83 หลังจากเสียโฮมรันไป ฉันก็พอจะตั้งสติกลับมาและจัดการกับคนตีถัดไปได้สำเร็จ แต่ถึงจะฝึกซ้อมมา 6 เดือนเต็ม ฉันก็ยังไม่สามารถเรียกพลังขว้างแบบที่เคยมีตอนใช้แขนขวากลับมาได้เลย ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นมัธยมต้น ก็คงไม่เห็นความแตกต่างชัดขนาดนี้ แต่พอมาเจอกับพวกดาวรุ่งคนอื่นๆ ลูกขว้างของฉันก็ถูกอ่านขาดง่ายๆ เพราะมันขาดทั้งพลังและชีวิตชีวา ฉันเดินกลับไปที่ดักเอาท์ด้วยความรู้สึกห่อเหี่ยว เอาผ้าขนหนูคลุมหัวไว้ ถ้ามีเวลาอีกสักหน่อย หรือถ้าระบบปลดล็อกภารกิจขว้างในโลกฝึกจินตนาการให้ ก็คงจะพัฒนาทันเวลา เคน โค้ชทีมสีน้ำเงินคนหนึ่งเดินเข้ามาแตะไหล่ฉันเหมือนจะปลุกให้ตื่นจากภวังค์อ่ะครับโค้ช ฉันตอบพลางดึงผ้าขนหนูออกจากหัว อินนิ่งหน้าเราจะให้เธอไปเล่นเบสหนึ่ง โค้ชพูดจบก็เดินจากไปโดยไม่รอฟังคำตอบ ฉันได้แต่จ้องมองแผ่นหลังของโค้ชที่เดินห่างออกไป ความสิ้นหวังแล่นวูบขึ้นมาบนใบหน้า ก่อนจะคว้าผ้าขนหนูปาใส่พื้นด้วยความโมโห บ้าชะมัด เหมือนร่างกายจะรับรู้ถึงความสิ้นหวัง ไหล่ขวาของฉันก็ปวดจี๊ดขึ้นมากระทันหันจนต้องยกมือกุมไว้ แต่พอจับดูความเจ็บก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นเองฉันถึงได้รู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันคุ้นเคยเหลือเกิน ฉันเคยรู้สึกแบบนี้ทุกวันในชีวิตก่อนหน้านี้ เวลาที่มัวแต่จมอยู่กับความเสียใจ เฮ้ยได้เวลาไปลงสนามแล้ว เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ตะโกนปลุกฉันให้หลุดจากภวังค์ ฉันลังเลอยู่แวบหนึ่งว่าจะไม่ลงสนามดีไหม แต่พอใบหน้าของไดอิจิผุดขึ้นมาในหัว ฉันก็ส่ายหน้าแล้วผลอยยิ้มมุมปากออกมา ถ้าไม่ทุ่มสุดตัวฉันคงไม่มีหน้ากลับไปเจอหมอนั่นแน่ ฉันคิดพลางหยิบถุงมือกับหมวกขึ้นมา ฉันเดินลงสนามมองไปที่พิชเชอร์คนใหม่บนเนินที่ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์มาให้ เห็นได้ชัดว่าหมอนี่ดีใจที่ได้มาแทนที่ฉัน ฉันเลือกที่จะเมินแล้วไปยืนประจำตำแหน่งเบสหนึ่ง จริงๆ แล้วตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาฉันไม่ได้ฝึกแค่การขว้างแต่ยังขัดเกลาทักษะการรับลูกกับความรู้เบสบอลไปด้วย ฉันจะใช้ทุกวินาทีในชีวิตนี้ให้คุ้มเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียใจอีก พิชเชอร์คนใหม่วอร์มอัพอยู่พักหนึ่งก่อนเกมจะเริ่ม ลูกขว้างของเขาคมใช้ได้ แต่ขาดความหลากหลายแค่ไม่กี่ลูก ฉันก็มองออกแล้วว่าทิศทางกับความเร็วจะเป็นยังไง โคอิจิเก่งกว่าหมอนี่เยอะ ฉันคิดในใจ พอคิดได้แบบนั้นฉันก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่เคยถามโคอิจิเลยว่าจะไปเรียนต่อมัธยมปลายที่ไหน เบสหนึ่ง เสียงตะโกนดังขึ้นดึงฉันกลับมาสู่เกม ฉันหันไปมองทันทีแม้จะช้าไปนิดแต่ก็ยังเห็นลูกเบสบอลกำลังจะพุ่งผ่านข้างตัว ด้วยสัญชาตญาณฉันเหยียดถุงมือออกไปคว้าลูกลูกหมุนอยู่ในถุงมือเหมือนจะหลุดออกมา แต่เหมือนถุงมือฉันถูกเคลือบกาวไว้ ลูกจึงไม่หลุดไปไหน เอา ฉันถอนหายใจโล่งอกก่อนจะหยิบลูกจากถุงมือแล้วขว้างกลับไปให้พิชเชอร์ พลางส่งยิ้มเจ้าเล่ห์กลับไปให้หมอนั่นบ้าง ปกติฉันไม่ใช่คนขี้แกล้งแต่เห็นหน้าตกใจของพิชเชอร์แล้วมันก็สะใจดีเหมือนกัน ว่าแล้วเชียว นาโอกิพูดตาเป็นประกายหลังเห็นจังหวะรับลูกสุดยอด พอขว้างมือซ้ายได้แบบนี้ก็เหมาะกับเบสหนึ่งสุดๆ โค้ชใหญ่หยับยักหน้าแต่ยังดูงงๆ ปกติคนถนัดซ้ายจะเหมาะกับเบสหนึ่ง เพราะใส่ถุงมือขวามันใกล้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่า แต่ที่นายพูดหมายความว่ายังไงรู้จักเด็กคนนี้หรอ เคนคนนี้ฉันเคยตามดูฟอร์มมาก่อน แต่ตอนนั้นเขาเป็นคนถนัดขวาเหตุผลเดียวที่ไม่ได้ให้ทุนก็เพราะขว้างมือขวาไม่ดี นาโอกิอกพลางมองไปที่ฉัน งั้นแปลว่าต้องใช้เวลาฝึกมือซ้ายมานานมากแน่ๆเด็กคนนี้ถึงจะทุ่มเทขนาดนี้ โค้ชใหญ่ดูประทับใจ นาโอกิส่ายหน้า เหล่าเพิ่งผ่านมาแค่6 เดือนเองตั้งแต่ฉันเจอเขาครั้งล่าสุด ขอกอ6 เดือน โค้ชถึงกับอึ้งเพราะปกติแค่ฝึกให้ขว้างมือข้างที่ไม่ถนัดได้ดีขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายปี แถมเด็กคนนี้ยังขว้างได้ดีพอสมควรอีกด้วย ฉันเล่นตำแหน่งเบสหนึ่งจนจบเกมโชว์ทั้งทักษะและความว่องไวให้เห็นชัด ถ้ามีแค่นี้ก็คงไม่เท่าไหร่ แต่พอถึงตาตีฉันกลายเป็นตัวอันตรายทันที สองครั้งที่ได้ตีฉันตีได้ทั้งดับเบิลกับโฮมรันอีกหนึ่งครั้ง แยกตัวเองออกจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ จนกลายเป็นตัวเต็งของทีมพิชเชอร์คนนั้นถึงกับไม่กล้าสบตาฉันอีกเลย เพราะอาย แมตช์ถัดไปเป็นทีมแดงเจอกับทีมเหลือง ฉันเลยได้พักบ้างแต่เพราะนั่งนิ่งๆมานานพลังงานในตัวเลยยังเหลือเฟือ ฉันไม่สนใจจะดูเกมเลยหยิบลูกเบสบอลเดินไปที่บูลเพน หยิบถังลูกบอลแล้วเริ่มขว้างด้วยมือซ้ายต่อ ตอนที่ 84 ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาฉันลองทุกวิถีทางเพื่อพัฒนาการขว้างของตัวเอง แม้แต่ถึงขั้นขอให้พ่อมาช่วยสอน แต่สุดท้ายดูเหมือนว่าฉันจะไปได้แค่นี้ในเวลาสั้นๆแบบนี้ ฉันจ้องมองมือซ้ายของตัวเองอยู่พักหนึ่งก่อนจะส่ายหัว ไม่มีทางที่ฉันจะไล่ตามความสามารถในการขว้างของแขนขวาทันได้ในเวลาแค่นี้ ต่อให้มีทักษะการควบคุมกล้ามเนื้อละเอียดก็ตาม นายควรเลิกขว้างได้แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลังทำเอาฉันสะดุ้งโหยง ฉันหันไปมองเห็นชายคนหนึ่งแต่งตัวดีใส่เสื้อโค้ทยาวใต้ตาคล้ำผมยุ่งเหยิงแต่ในดวงตากลับมีประกายบางอย่างที่ดูน่าค้นหา ฉันขมวดคิ้วไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใคร แล้วทำไมนายถึงพูดแบบนั้น ฉันตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยเป็นมิตรนัก แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ใส่ใจกลับหัวเราะเบาๆ ถ้านายยอมเลิกขว้างแล้วไปเล่นเบสหนึ่งแทน เราจะให้ทุนเรียนเต็มจำนวนนายจะได้ลงเป็นตัวจริงพร้อมกับน้องชายของนาย ดวงตาฉันเบิกกว้างด้วยความตกใจ นายรู้ได้ไงว่าน้องชายฉันคือใคร ฉันเหมือนจะข้ามประเด็นแรกไปเลย สนใจแต่เรื่องหลังมากกว่า แต่ชายแปลกหน้าก็แค่ยิ้มตอบอย่างใจเย็นโดยไม่เร่งรัด ฉันเห็นพวกนายเล่นรอบชิงที่การแข่งขันคันโต แต่ดูเหมือนนายจะเปลี่ยนไปเยอะใน6 เดือนนี้ เขาพูดพลางชี้ไปที่แขนซ้ายของฉัน ทันใดนั้นฉันก็นึกออกว่าเขาคือคนที่เคยคุยกับพ่อแม่ฉันในเกมที่แข่งกับเซงาคุอิน ทุกอย่างเริ่มปะติดปะต่อ บอกใหม่สิที่นายไม่ให้ทุนฉันคราวที่แล้วเป็นเพราะแขนขวาของฉันใช่ไหม ฉันจ้องตาเขาแน่นิ่ง ใช่แต่ตอนนี้นายเปลี่ยนมาเป็นซ้าย นายก็ชดเชยจุดอ่อนไปแล้ว นาโอกิตอบกลับอย่างหนักแน่น เราสองคนเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่นาโอกิจะพูดขึ้นอีกครั้ง พร้อมยื่นข้อเสนอเดิม อย่างที่บอกถ้านายเลิกขว้างแล้วไปเล่นเบสหนึ่ง เราจะให้ทุนเต็มจำนวน คราวนี้เป็นฉันที่หลบสายตาความรู้สึกในใจปั่นป่วนตรงหน้าคือโอกาสที่ฉันเฝ้ารอมาทั้งปี ทุกอย่างที่ฉันกับไดอิจิพยายามมาตลอด ฉันควรจะดีใจควรจะตื่นเต้นแต่ทำไมถึงรู้สึก เจ็บปวดขนาดนี้ เห็นฉันไม่ตอบนาโอกิก็รู้จังหวะเขาล้วงมือเข้าไปในเสื้อโค้ทแล้วยื่นนามบัตรมาให้ ลองคิดดูให้ดีแล้วโทรหาฉันถ้าตัดสินใจได้ขอแค่ตอบก่อนสิ้นสัปดาห์หน้าข้อเสนอนี้ยังอยู่ ฉันรับนามบัตรมาอย่างเหม่อลอยมองดูชื่อบนบัตร นาโอกิฮาจิมูระ ฉันเห็นฝีมือของนายพอแล้วกลับบ้านได้เลยนะ ฉันจะรอคอยคำตอบ นาโอกิพูดจบก็เดินกลับไปทางสนามที่มีเกณฑ์กระชับมิตร ฉันได้แต่ยืนมองแผ่นหลังของเขาที่ค่อยๆไกลออกไป ช่วงเวลาหลายชั่วโมงหลังจากนั้นเหมือนภาพเบลอๆฉันเดินกลับบ้านเหมือนร่างกายทำงานเองโดยไม่ต้องคิด จนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านความรู้สึกทั้งหมดก็ถาโถมเข้ามา บ้าชะมัด ฉันปาเป้ลงพื้นแล้วตะโกนสุดเสียง ความรู้สึกแย่ๆที่คิดว่าทิ้งไว้ในชาติก่อนกลับมาพร้อมกันหมด ฉันทรุดลงกับพื้นน้ำตาแห่งความคับแค้นไหลออกมาไม่หยุด ยูกิรีบวิ่งออกมาหลังได้ยินเสียง เธอเห็นลูกชายทรุดเข่ากับพื้นสัญชาตญาณความเป็นแม่ทำให้เธอรีบเข้ามากอด สงสัยจะไม่ได้ติดทีมแน่เลย เธอคิดในใจด้วยความเจ็บปวด ในนามของคณะครูโรงเรียนมัธยมต้นเซโกะ พวกเราภูมิใจในความสำเร็จของพวกเธอทั้งในและนอกห้องเรียน ขอให้ทุกคนโชคดีในชีวิตมัธยมปลาย มีน้ำตาซึมจากนักเรียนรอบๆฉันที่ซึมซับบรรยากาศงานรับปริญญา ฉันเองก็อดยิ้มไม่ได้ จนกระทั่งหันไปเห็นหน้าของไดอิจิที่เปื้อนน้ำมูก ว่าฉันเศร้าจังเลย ไดอิจิร้องไห้โฮแล้วโถมกอดฉันแน่นอะไรของนายปล่อยสีน้ำมูกเลอะหมดแล้ว ฉันพยายามแกะตัวไดอิจิออกแต่หมอนี่ก็เกาะแน่นเหมือนกลัวจะหลุด แต่ลึกๆแล้วฉันก็รู้สึกผิดอยู่บ้างสุดท้ายเลยยอมกอดกลับ ไปถ่ายรูปกันก่อนกลับเถอะ ฉันพูดปลอบใจ ไดอิจิถึงยอมปล่อยแล้วพยักหน้ารัวๆ เราสองคนเดินไปหาทีมเมทที่จบพร้อมกัน ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เคนถ่ายรูปกับฉันหน่อยได้ไหม เด็กผู้หญิงผมยาวตาสีฟ้าสวยเดินมาดึงแขนเสื้อฉัน ไปได้สิ ฉันตกใจนิดหน่อยแต่ก็ปฏิเสธไม่ลง หน้าไอแดงก่ำแต่ในใจเธอดีใจสุดๆ เขาจำชื่อฉันได้ หลังถ่ายรูปเสร็จเธอกอดมือถือไว้แน่นแล้วยิ้มอย่างมีความสุข พอเห็นไอถ่ายรูปกับฉันได้เด็กผู้หญิงกลุ่มอื่นก็กรูกันเข้ามา แย่แล้วรีบไปเถอะ ฉันรู้สึกถึงอันตรายรีบคว้าแขนไดอิจิแล้ววิ่งออกจากโรงเรียน พอถึงที่หมายฉันถอนหายใจโล่งอกเราสองคนเดินกลับบ้าน เจอยูกิกับคริตออยู่ด้วยรอยยิ้มภูมิใจ ของอยู่ในรถแล้วนะ เดี๋ยวจะไปส่งที่สถานีรถไฟ คริสพูดด้วยน้ำเสียงปนเศร้า ไดอิจิยักหน้าแล้วหันมาหาฉัน เสียดายที่นายไม่ได้ติดทีม ถ้าได้เล่นด้วยกันต่อคงดี เขาพูดพลางทำหน้าหงอย ถึงจะผ่านมาเกือบเดือนแล้วตั้งแต่รู้ข่าว ไดอิจิก็ยังไม่อยากห่างจากฉัน ฉันรู้สึกผิดขึ้นมาอีก แต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ ไม่ต้องห่วงฉันจะพิสูจน์ให้หมอนั่นเห็นเองว่าฉันขว้างได้ แล้วจะไปเจอโทอินที่โคชิเอง ฉันพูดพลางตบแขนขวาตัวเอง ตั้งใจพูดให้คลุมเครือไม่ให้เข้าใจผิดไปมากกว่านี้ ไดอิจิยักหน้าน้ำตาคลออีกครั้ง จะคิดถึงทุกคนเลย เขากอดคริสกับยูกิแน่นก่อนมายืนตรงหน้าฉันแล้วยื่นกำปั้นมา แม้น้ำตาจะไหลแต่รอยยิ้มก็สดใส เจอกันที่ระดับประเทศนะ ฉันยิ้มชนกำปั้นกับน้องชาย สัญญาแล้วนะ ตอนที่ 85 เสียงนกร้องแว่วเข้ามาทางหน้าต่าง ลอยมากับสายลมที่ยังคงเย็นเฉียบแบบปลายฤดูหนาว ถ้าไม่เห็นทิวทัศน์สีชมพูจากดอกซากุระข้างนอก คงนึกว่าเป็นฤดูอื่นไปแล้ว ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ลำพังที่โต๊ะอาหาร กำลังจัดการเบคอนกับไข่ดาวบนขนมปังปิ้งที่ถูกเตรียมไว้อย่างพิถีพิถัน ปื้มอร่อยจริงๆ เขาพูดพลางยัดอาหารเข้าปากอย่างไม่เกรงใจใคร เสียงถอนหายใจดังมาจากในครัวยูกิหยุดมือแล้วหันมามองสามีด้วยสายตาดุ แต่พอเห็นสีหน้ามีความสุขของเขาตอนกินอาหารฝีมือตัวเอง เธอก็อดหัวเราะเบาๆไม่ได้ อาหารฉันมันอร่อยขนาดต้องยัดเข้าปากแบบนั้นเลยหรอ เธอถามพลางส่ายหัวอย่างขำๆ แน่นอนสิ คริสพูดอู้อี้ในขณะที่ยังเคี้ยวอยู่ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นทำเอาคริสสะดุ้งเกือบสำลักอาหารที่กำลังเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย หลังจากตั้งสติได้เขารีบดื่มน้ำช่วยกลืนอาหารลงคอ ฮัลโหล คริสรับสายทั้งที่ยังหายใจไม่ทัน สวัสดีตอนเช้าครับ คริสผมนาโอกิ ฮาจิมุระจากโทอินอะคาเดมี่ เสียงปลายสายฟังดูอารมณ์ดี สวัสดีครับ คริสตอบกลับด้วยน้ำเสียงงงงขอโทษที่โทรมาแต่เช้านะครับ แค่อยากแจ้งข่าวเกี่ยวกับลูกชายคุณ ไดอิจิ โอ้ คริสเลิกคิ้วขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วหันไปมองภรรยา พอเห็นว่าเป็นเรื่องลูกชายเขาก็เปิดลำโพงให้ยูกิได้ยินด้วย เฮ้อ ไดอิจิทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากช่วงปิดเทอมฤดูหนาว แถมยังเหนือกว่ารุ่นพี่หลายคนเราเลยตัดสินใจให้เขาเป็นตัวจริงที่เมสองถ้าเก็บประสบการณ์มากกว่านี้ คงได้ขยับไปเป็นแคชเชอร์แน่นอน ดวงตายูกิเป็นประกายด้วยความภูมิใจ เธอวางมือบนไหล่คริสแล้วยิ้มอย่างอบอุ่น ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในครัวปล่อยให้สามีคุยโทรศัพท์ต่อ ข่าวดีมากครับ คริสพูดสั้นๆ แล้วปิดลำโพงแนบโทรศัพท์กลับที่หู ใช่ครับ เราประทับใจในความสามารถของลูกชายคุณมาก การที่ครอบครัวคุณมีนักเบสบอลฝีมือดีถึงสองคนถือว่าสุดยอดจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณหมายถึงเคนหรอ คริสขมวดคิ้วงงทำไมนาโอกิถึงชมเคนตอนคัดตัวไม่ใช่หรอที่ตัดเขาออก น้ำเสียงของนาโอกิเปลี่ยนไปทันที ใช่ครับ น่าเสียดายที่เขาไม่รับทุนของผม ผมนึกว่าเขาคงอยากเล่นกับน้องชายซะอีก คริสสูดหายใจแรงสีหน้าสับสนก่อนจะนิ่งสนิท ขอบคุณที่โทรมานะครับ นาโอกิผมมีธุระต้องไปจัดการขอตัวก่อน พูดจบก็วางสายทันที ทิ้งให้นาโอกิยืนงงอยู่ปลายสาย เขาก้มดูโทรศัพท์เพื่อเช็คว่าสายถูกตัดไปแล้วจริงๆ อะไรกันเนี่ย นาโอกินั่งอยู่ในห้องทำงานแต่งตัวเรียบร้อยใต้ตาไม่มีรอยคล้ำอีกต่อไปฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วเขาไม่ต้องบินไปทั่วประเทศเพื่อส่องนักเบสบอลมัธยมต้นอีก เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยักไหล่วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียดายจริงๆนะ ถ้าได้เขามาเล่นเบสหนึ่งคงดีไม่น้อย นาโอกิบ่นกับตัวเอง พัดเชย ฉันจามเสียงดังรู้สึกถึงลมเย็นปะทะหน้าในขณะที่เดินไปทางประตูโรงเรียนพร้อมกับกลุ่มนักเรียนมากมาย มีใครนึกถึงฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันพึมพำพลางเกาหลังหัวอย่างงงง ทันใดนั้นก็รู้สึกขนลุกวับเหมือนมีลางร้ายบางอย่างแผ่ซ่านเข้ามา อะไรกันเนี่ย หรือฉันจะตื่นเต้นเพราะเป็นวันแรก ฉันคิดในใจ แต่สุดท้ายก็สลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปมอลายคือก้าวแรกสู่เส้นทางเบสบอลอาชีพที่ฉันรอคอยมานาน ตราบใดที่ฉันมีระบบเมเจอร์ลีกยังไงก็ต้องได้เป็นโปรแน่นอนแค่รอเวลาเท่านั้น ฉันกำหมัดแน่นด้วยความคาดหวังเดินตรงไปยังประตูโรงเรียนที่คุ้นเคย ความรู้สึกคิดถึงบางอย่างเอ่อล้นขึ้นมา ที่นี่แหละคือที่ที่ฉันเคยสูญเสียเบสบอลที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ตอนนี้ฉันได้โอกาสใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนเดิมอีก ฉันพึมพำ เอ๊ะเคนใช่ไหมนะ เสียงวัยรุ่นแตกหนุ่มดังมาจากข้างหลัง ทำให้ฉันหันไปมอง ฉันหันกลับไปแต่ไม่เห็นใครอยู่ข้างหน้า หรือ ฉันมองเลยหันซ้ายหันขวาหาต้นเสียง อยู่ข้างล่างนี่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีแววหงุดหงิดปนอยู่ อ๋อขอโทษที ฉันตอบกลับพอเงยหน้าลงถึงเห็นเด็กตัวเตี้ยล่ำยืนอยู่ เพราะได้พันธุกรรมจากพ่อฉันเลยสูงกว่าเด็กวัยเดียวกันตอนนี้สูงประมาณ 175 เซนติเมตร ในขณะที่ค่าเฉลี่ยผู้ชายญี่ปุ่นแค่ 170 เซนติเมตรเอง แถมฉันยังโตได้อีก ฉันมองสำรวจเด็กตรงหน้าครู่หนึ่ง รู้สึกคุ้นหน้าแปลกๆ ฉันรู้จักนายหรือเปล่า ฉันถาม เด็กเตี้ยล่ำหน้าเริ่มแดงด้วยความโมโห แต่ก็พยายามข่มอารมณ์ไว้ ชิรุ มาสุดะเราเคยเจอกันปีที่แล้วในทัวร์นาเมนต์คันโต อ้อจริงด้วยนายเป็นแคชเชอร์ของฟูจิมิใช่ไหม ฉันร้องออกมาแต่แล้วก็ต้องขมวดคิ้วงง ทำไมชิโร่ถึงใส่ชุดยูนิฟอร์มโยโกฮาม่าไฮในชีวิตก่อนชิโร่ไม่เคยมาเรียนที่นี่เลยทำไมรอบนี้ถึงเปลี่ยนไป พอเห็นสีหน้าฉันงงๆชิโร่ก็เหมือนจะสะใจแปลกๆคือสงสัยล่ะสิว่าทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ เขาพูดแต่ก็เหมือนจะพูดไม่ออก นะเดี๋ยวแล้วนายมาทำอะไรที่โยโกฮาม่าไฮนายควรจะไปอยู่โรงเรียนเบสบอลดังๆไม่ใช่หรอ ชิโร่ดูงงสุดๆ เพราะฟอร์มการเล่นของฉันในทัวร์นาเมนต์ โดยเฉพาะรอบชิงมันพิสูจน์ฝีมือฉันชัดเจนแค่คิดถึงตอนฉันยืนในกรอบตีเขาก็ขนลุกแล้ว เรื่องนั้นหนัก ฉันน่าเจือนเพราะจริงๆ แล้วเป้าหมายของฉันตั้งแต่ย้อนเวลากลับมาก็คือโอซาก้าโทอิน จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย